เป็นไปตามความคาดหมาย พรรคเสรีรวมไทย ไม่อยู่ในสายตา ของเพื่อไทย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เตรียมแถลงข่าว ลาออก จากการร่วมรัฐบาล เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่าการจัดตั้งรัฐบาลถ้าให้มีความชอบธรรม ต้องเลือกพรรคที่มีความสะอาด ปราศจากมลทินปราศจากการโกงกินใดๆพิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท แม้ท่านจะมีความคิดเห็นไม่ลงร่องลงรอยกับฝ่ายประชาธิปไตยบ้าง แต่อย่างน้อยที่สุดท่านก็ยืนหยัด ซื่อสัตย์ยุติธรรม เป็นนายตำรวจชื่อตรงตรงฉินไม่โกงบ้านกินเมืองปราบเจ้าพ่อเจ้าแม่ มามากมาย จนได้ฉายาว่าเป็นวีรบุรุษนาแก ผมเคยเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบแล้วว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบโจรโจรก็พาไปปล้น แม้เราจะไม่เป็นโจรแต่ถ้าไปคบกับโจร ใครต่อใครก็จะชี้หน้าประนามว่า ไปคบหาคนมิชอบ ก็ไม่รู้จะตอบคำถามเขาอย่างไร ดังนั้นพรรคเพื่อไทยคิดผิด ที่ ไม่แต่งตั้งให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือว่า เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ดังนั้น คนที่มีความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ก็จะไม่คิดคบหาคนดี ตามที่จริงถ้าได้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีจะทำให้ภาพ ของรัฐบาลเนี่ย มีความแจ่มใสยิ่งขึ้น แต่ การไปคบคนดีที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม มันไม่อาจจะทำการเมืองสีเทาสีดำได้ ดังนั้นก็ต้องคบกับพวกสีเทาๆเจ้าพ่อเจ้าแม่ แค่นั้นเอง วันศุกร์นี้ได้ข่าวว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทจะแถลงข่าว ว่า คิดเห็นอย่างไร จึงมีความจำเป็นต้องถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล ของพรรคเพื่อไทย ตู่จตุพรพรหมพันธ์ ก็เปิดแผล พรรคเพื่อไทยเปิดแผล ระบอบทักษิณไม่เว้นแต่ละวัน เมื่อได้ตู่ใหญ่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ออกมาร่วมอีกคน ก็จะทำให้รัฐบาลชุดนี้ เดินทางเข้าสู่ อัสดงลงเหว ระยะสั้นมากขึ้น เป็นไปตามคาด ถ้ารัฐบาลเนี่ย จะสร้างความดี ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน ก็ไม่ควรมองข้ามคนดีๆ อย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทแม้จะมีเพียงหนึ่งเสียงแต่หนึ่งเสียงคุณธรรมล้ำเลิศ ดีกว่ายี่สิบกว่าเสียง ของพรรคแมลงสาบ ที่มีตราบาปปิดการเลือกตั้งคลั่งปฏิรูป เราอย่าลืมว่า เหตุผลที่บ้านเมืองวุ่นวายจนทุกวันนี้ส่วนหนึ่งนั้น มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากพรรคเพื่อไทย ที่เหลืองอำนาจ เหมือนจะผูกขาดอำนาจจนประชาธิปัตย์ให้ฉายาว่าเผด็จการรัฐสภา ตามที่จริงแล้วเมื่อเสียงข้างมากของพี่น้องประชาชนเลือกใครไปเป็นรัฐบาลจะเรียกเผด็จการไม่ได้เพราะเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน แต่พรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งซ้ำซาก อดอยากปากแห้งมาอย่างยาวนานก็ต้องหาวิธีการโค่นล้ม รัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลไทยรักไทยพลังประชาชน นี่คือความผิดพลาดอย่างฉกาจฉกรรจ์ของประชาธิปัตย์ บัดนี้ยี่สิบห้าเสียง สู้คุณค่าหนึ่งเสียงของท่านเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้ เพราะพวกนี้มันเสแสร้งแกล้งทำ เมื่อมองเห็นทางริบหรี่ไม่มีทางที่ชนะการเลือกตั้งได้มันก็จะเข้าสู่อำนาจรัฐเป็นรัฐมนตรีเพื่อ โกยมาโกยมาโกยมา เป็นทุนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป อยากจะเรียนถามไปยังนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ไม่ทราบว่าผิดจริยธรรมอย่างสูงสุดหรือไม่เพราะจริยธรรมมันไม่มีขอบเขต ผิดยังไงก็คือว่า ไปเอาพรรคประชาธิปัตย์ ผู้ที่เคยไม่ซื่อสัตย์ผู้ที่ไม่เคยซื่อสัตย์ต่อระบอบประชาธิปไตย บอยคอตการเลือกตั้งสองครั้งสองครา อยู่ในสภาดีๆลาออกจากสสส่วนหนึ่งนั้นก็มาร่วมเป่านกหวีดปิดการเลือกตั้งจนพังพินาศ จนได้ทรราช จนได้ทรชนปล้นชาติมาบริหารอำนาจเกือบสิบปี นี่คือวีรกรรมต่ำช้า ของแมลงสาบ มันเป็นตราบาปมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้านายกอุ๊งอิ๊งไปเอาคนเช่นนี้มาร่วมรัฐบาลผิดจริยธรรมอย่างแน่นอน ไม่มีคำตอบ นอกจากประชาธิปัตย์สาบานตนผมเคยพูดตั้งหลายครั้งแล้วว่า เรียนไปยังพี่น้องชาวปากใต้ถ้าประชาธิปัตย์มันสาบานตน ว่าจะ ทำการเมืองอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่เอาการเมืองสีเทาสีดำเข้ามาเกี่ยวข้องจะปกป้องประชาธิปไตย ไอ้ปอนกหวีดปิดการเลือกตั้งจนพังพินาศ เราขอโทษประชาชนนะผิดไปแล้ว ถ้าประชาธิปัตย์เคยสารภาพบาปกราบประชาชนเช่นนี้จะเอาประชาธิปัตย์มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ว่า แต่นี่มันไม่ได้สาบานตนอะไร มันจะกระหายอำนาจมากกว่าดูท่าทาง ดังนั้นคนที่บอยคอตการเลือกตั้ง มีส่วนร่วมในการ เหมือนจะเรียกร้องให้ทหารเข้ามายึดอำนาจ หลายครั้ง ถ้าดูตามจริยธรรมทางการเมืองแล้วเนี่ยไม่สง่างาม ดังนั้นเมื่อเสียงเพื่อไทยเต็มอย่างนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะดึงประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลนอกจากว่ามาสามัคคี กันกอบโกยประเทศไทย ผลักประชาชน ไปอยู่นอกกรอบขอบเวที นี่คือการสามัคคีกินเมืองถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ต้องมีกฎหมายการเมืองมาควบคุม ไม่ต้องมีพรรคการเมืองลงสมัครกันเฉยๆก็ได้ ใครมีเงินก็เรียกไปเข้าคอกใส่ปลอกคอไว้ การตั้งพรรคการเมืองอ้างว่าเพื่อให้สสไม่ถูกครอบงำ เขาว่าอย่างนั้น ไม่ถูกครอบงำไม่ถูกชี้นำ แต่ที่ไหนได้ มันเป็นแค่ ภาพอันสวยหรูมโนภาพที่วาดกันไป ผลสุดท้ายสสทั้งหลายก็ไปฟังมติพรรคไปอยู่ในกรอบไปอยู่ในคอกของพรรคเช่นเดิม ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องบังคับให้ใครสมัครสสเนี่ยต้องสังกัดพรรคการเมืองสังไม่ต้องสังกัดก็สมัครได้ มันอยู่ที่คุณธรรมในดวงใจ ดังนั้น ผมทำนายทายทักไว้ว่าถ้าเพื่อไทย ยินดีปรีดาที่จะเอาประชาธิปัตย์มาเป็นร่วมรัฐบาล และขับสายไล่ส่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทย ก็จะล้มทั้งกระดาน อย่างแน่นอน ก่อนจบขอให้พี่น้องประชาชนชาวปากใต้ ให้พี่น้องประชาชนชาวปากใต้ ได้ทำความเข้าใจ ว่าการเมืองเขาพูดว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เพราะถ้ามันมีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มันก็จะสามัคคีกินเมืองไม่ได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนมีมิตรแท้ และศัตรูที่ถาวร พรรคการเมืองไหนเป็นศัตรูกับประชาชน ตัดมันขาดออกจากกองมรดก ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดถือว่านี่คือพรรคของเราคนของเรา คนของเราถ้ามันไม่ซื่อสัตย์ต่อเราก็เอาไปเผาเข้าเมรุ ขอให้พี่น้องชาวปากใต้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ช่วยกันจดจำ ช่วยกันข้างแค้นอย่างแน่นหนัก การเมืองถ้าไม่แค้นไม่ได้ นักการเมืองหักหลังประชาชนปล้นชาติถ้าพี่น้องทางชาติยังมองเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้การเมืองผีกระสือเหล่านั้น ก็จะเกาะกินประชาชนต่อไป ไม่ได้คิดทำดีเพื่อพี่น้องประชาชน มองประชาชนแค่ทางผ่าน ขอแสดงความยินดีกับพลตำรวจเอก พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ที่จะได้เป็นนายกอบจ.ปทุมธานีครั้งต่อไป เห็นไหมครับ คนถ้าไม่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมตั้งแต่ต้นสวรรค์เบื้องบนก็ไม่อำนวยพรลุงชาญ ตามที่จริงเนี่ยขอโทษนะที่ พูดถึงเนี่ย ตามที่จริงลุงชาญมีบาดแผลขณะนี้ปปชชี้มูลความผิดสมควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งนานแล้ว ยังลงสมัครนายกอบจให้มันร่อแร่ ดังนั้นถ้าจะให้สง่างาม ลุงชาญไม่ต้องสมัครในการเลือกตั้งซ่อม เพราะได้ใบเหลือง ถ้าจะให้สง่างาม ไม่ต้องเสียการเลือกตั้งเพิ่มต่อไป ลุงชาญอย่าได้ลงสมัครเลยครับปล่อยจังหวัดปทุมธานีไปอย่างอิสระเสรีภาพ ชั่วดีที่ห่างอย่างไรทุกฝ่ายรู้กันหมดจดหมดใจ ขนาดนายใหญ่ลงไปช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ยังชนะไม่ขาดลอยคณะแค่พันกว่าคะแนน แต่ครั้งนี้ผมมั่นใจว่า พี่น้องชาวปทุมธานีคงจะสามัคคีกันกลมเกลียวเหนียวแน่น เลือกบิ๊กแจ๊ส นายตำรวจชื่อจงตรงฉิน อีกคน ไปเป็นนายกอบจเพื่อต่อยอดของความดี ผมไม่ได้มาช่วยหาเสียงบิ๊กแจ๊สแต่บิ๊กแจ๊ส ดำรงตน อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมมีใครกล้าพูดบ้างว่าจังหวัดปทุมธานีจะต้องไม่มีเงินทอน นักการเมืองทุกคนไม่ว่านายกอบจนายกอบตนายกเทศมนตรีเข้าไปหาเงินทอนทั้งสิ้น แต่บิ๊กแจ๊สประกาศจังหวัดปทุมธานีต้องไม่มีเงินทอนเอาคนเช่นนี้ ไปเป็นนายกดีกว่าเอาสมุนของนายใหญ่ ไปเป็นกาผาก สร้างความยุ่งยากให้กับประเทศชาติ เพราะอย่าลืมนะครับว่าการเมืองพื้นฐานคือท้องถิ่น ถ้าการเมืองท้องถิ่น เป็นการเมืองยักษ์มารเท่ากับสร้างการเมืองพื้นฐาน ไปรับใช้การเมืองสามัญระดับชาติในโอกาส การเลือกตั้งครั้งต่อไป และก็พี่น้องชาวสระบุรี ชาวราชบุรีประทานโทษ ถึงเวลาเปลี่ยน พรรคประชาชน ส่งผู้สมัครนายกอบจราชบุรีเพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่น ให้เป็นการเมืองท้องถิ่นที่กินได้ไม่ใช่กินได้เฉพาะนักการเมือง ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข ชั่วดีทีห่างอย่างไร ขอให้พี่น้องชาวราชบุรีตัดสินใจ ไม่ต้องเลือกคนซื้อเสียงไม่ต้องเลือกการเมืองอิทธิพลช่อฉนปล้นชาติและพี่น้องจะสามารถลืมตาอ้าปากได้ โชคดีปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ